สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่ขุทุกคนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้องมาบรรยากาศในมื้อแลงครับมื้อนี้ ตะเว็นกำลังมอสิตกดินนะครับอาจสิมืดแน่เด้อพี่น้องเด้อช่วงหลังๆหมดละนะครับมาพี่น้องมามื้อนี้อันไข่ไข่ห่างหั่งไข่เป็ดห่างหั่ง นะครับไข่ห่างหั่งไข่เป็ดไข่เวียดนามสิบสี่หน่วย นะครับเครื่องแผงใส่กับน้ำแจ่วขิง แจ่วขิงอ่าเฮ็ดคือกันกับอันน้ำจิ้มน้ำจิ้มอันซีฟู้ดน้ำจิ้ม กินปลาหมึกบ่าวท้าวล่ะแต่ว่าเอาปั่นขิงใส่น้ำนะครับพี่เอาขิงดวงมามาหยุบน้ำพี่น้องเพิ่นว่าอัน มันจังจังเสียบเอาก็ลองเบิ่งนะครับนี่สำคัญเพิ่นว่าผักแพรวนะครับนี่เด็ดจากสวนใหม่ๆเลยกับบักถั่วกับ ผักสลัดกับหอมเปรย์นี่ล่ะมาใส่นะครับสูตรสดครับมื้อนี้มาลองแซ่บๆนำบ่าวท้าวบรรยากาศในมื้อแลงครับพี่น้อง เอาเอามาเพิ่นโอ้มึงที่พี่น้องปอกออกแล้ว เหลืองงามขนาด มาบรรยากาศลมแห้งคือเก่าครับมื้อนี้ โอ้แจ่วอดตัวเลย อืม ยังแซ่บคือเก่าเลย อืม ยำมอง ยำมองกระดานมัน กึดกึดกึดเลย พาดนี่ กระดานนั่นขาวๆมันพี่น้อง แก้วกัน หลุดตรงหัวควาย เนาะ อืม มันจะเป็น แข็งๆจังหน่อยนะพี่น้องคือคือไข่ห่างห่างบ้านเรา อืม ผักกาดใหม่ๆเลยเด้อ จากสวนใหญ่ ปอกง่ายครับ นี่ตัวอันเป็นกระดานแข็งๆ เอาออกก่อนพี่น้อง มันมันสิยำกึดๆแล้วมันยำยากจังหน่อย โอ้แจ่วขิง คือฮ้อนคอแล้วเนาะบัดนี้ ใส่กับผักกาดก็แซ่บ อืม หน่วยนี่บ่ทันมีหน่วยนี่บ่ทันมีกระดัน เบิ่ง ใส่หน่วยนี่บ่ต้องแกะกระดันออกบ่มี บ่มีก็บ่แกะออกนะ <laughs> มา ใส่กับผักแพรวหอมๆคักคือกัน หันนั่น หันหน้ากล้องมาใส่ลมคักๆครับมื้อนี้ สิมีเสียง ปูฟูแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เอาออกแบบง่ายๆเลยครับมื้อนี้ อืมเอาหนวกกัน เป็นกระดันมัน แข็งจังหน่อย คือเป็น เป็นซี่ เป็นซี่บ่แจ้งคือมันแจ้งอยู่บ่พี่น้อง <laughs> เนี่ยมึงคือเป็นมั่วๆ อืม ทางในนี่มันมันเป็นอันตัวอ่อนจักหน่อยแหละพี่น้อง อืม ม่วนใส่กับผักกาดมันแซ่บ หน่วยละคำคำละหน่วยพอดี พอดีแซ่บเลย หัว ว่ามันยังเว้น ตะเว้นจนตกดินพี่น้อง <laughs> เหลือแสงพอหิมฮี อืมเหลืองพอดีงามเลย อืม ลมแห้ง อืม ใส่น้ำกันมือกันนะ โอ้แกะง่ายครับพี่น้อง คนร่อนออกเลย ซ้ำนี่พอดีเลย อืม <laughs> เต็มเลย <laughs> โอ้ น้ำเดียวว่ะ กระดันมัน นี่มัน กึดกึดเลย เริ่มยัง เริ่มมืดมากเลยพี่น้อง ใส่แบบบรรยากาศ ที่มืดๆจังหน่อยนะครับ ตะเวนตกดิน <laughs> เอาบรรยากาศในมื้อแลงแหละมาฝากพี่ตอนน้องเนาะ มา สดแซ่บๆบรรยากาศในมื้อแลงก่อนมืด <laughs> ต้มไปเครื่องแผง หน่วยหนึ่งใส่บ่ได้พี่น้อง หน่วยหนึ่งมันบ่เป็นลูก มันเป็นไข่ ยังบ่ทันอันนั้นอยู่ อื้อ <laughs> อิหยังน้อ ฮ้องอากอากอยู่ ว่าบ่เผ็ด มันเผ็ดไอ้มันออกร้อนคอพี่น้อง นี่ล่ะใส่ขิงมันออกร้อนคอ อืม ผักสะผักสลัดใหญ่ฮาตาอั่นฮาตาบง รอบนี้ฮาตาบงตัวนี้ ฮาตาบงก็คือฮาตาอั่นเขาเอิ้นว่า เอาออกจากจากหนานไปใส่ ไปใส่อีกหนานหนึ่งแบบว่าปลูกห่างนะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าบง อืม บ่ได้เอาพริกไทยมาโรย คือรอบรอบนั้นบ่าวท้าวเอา เอาเกลือเนาะ เอาเกลือเอาพริกไทยมาจิ้มอะ มันก็สิเป็นอีกรสชาติหนึ่งพี่น้อง มื้อหน้า มื้อหน้าต้องเอาจั่งซี้ บรรยากาศส่ำนี้ต้องเอาอั่นไฟมาแยงนำ เดี๋ยวมันสิแนมบ่เห็น อันเขาไอ้กระดานมันเอาออกไว้นี่ อืม อืม โห ลองข้อครับ โอ้เหลืองงามแท้หน่อยเบิ่งพี่น้อง เหลืองเหลืองแอมแต้มเคินเหลืองเหลืองอ้อยห้อยบ่ อืม มื้อนี้แซ่บ แซ่บจังไดวะติพี่น้อง มันแซ่บแซ่บบรรยากาศในมื้อแลงมันแซ่บบ่ <laughs> เบิ่ง ลองเบิ่งอันกระดานมันก่อน อืม คือจังยำมัน เคินหยังที่มันเป็นยางๆเป็นยางคือพวก เว้าก็สิเว้าเนาะพี่น้อง อันหนังกระติกนะ อืม คือหนังกระติก หนังกระติกบ้านบ่าวท้าวเอิ้นอิหยังก่อน ยางกระสุน <laughs> หนังกระติกยางกระสุนนะครับ อืม โอ้ เรียบร้อยพี่น้อง สิบสี่หน่วย เอาเครื่องแผงซะหน่วยหนึ่งอัน มันยังบ่ทันอันเป็นอันลูกมันยังเป็นไข่อันอยู่ธรรมดา นะครับแต่ว่ามันสิออกเป็นเวลาเฮาต้มมันสิเป็นจุดๆๆๆเป็นอัน คือคือก็ยังเป็นฟองเวลาเฮาเทปูนน่ะมันมัน ปูนบ่เต็มนะพี่น้องอืมก็เลยบ่ได้เอามานะครับ สิบสี่หน่วยรอบนี้บ่อิ่มปานใด กะแซ่บนะครับใส่กับแจ่วขิงคือ มีรสชาติของขิงนะครับไปใส่กับไอ้ไข่ห่างหั่งหรือว่าไข่ไข่ลูกเป็ดเนี่ยพอดีเลยนะครับเบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้มืดนะครับ เคลื่อนว่ายังไงมืดพอมุมพูนะครับมืดแล้วนะครับเห็นอันที่เห็นแสงนี่คือแสงจาก จากกล้องครับพี่น้องอ่าแสงจากกล้องนะครับแนมไปทางหลังอาจสิเป็นมัวๆมีเม็ดสีแหน่จังหน่อยก็ขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยครับเด้อเอาเอาบรรยากาศในมื้อแลงตัวพี่น้องมาฝากพี่ตอนน้องลมสิเย็นๆนะครับฝุ่นลมมาช่วยช่วยเลยนะครับลมเย็นลมหนาวนะครับบ่ฮู้ว่าจักองศานะครับณณตอนนี้นะแต่ว่าช่วงยามมื้อเช้ามานี่ เปิดประตูเฮือนออกมาเนี่ยโอ้เย็นจ่อยๆครับไปเฮ็ดงานบ่อยากอาบน้ำพุ่นละ <laughs> จังใดก็รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อทั้งบ้านบ่าวท้าวอำเภอเขมราฐนะครับแล้วก็ทั้งบ้านสาวสีอำเภอนาตาลตอนนี้มันเริ่มหนาวนะครับพี่น้องจังหวัดอื่นภาคอื่นหนาวแล้วบ่เนาะพี่น้องเนาะเอาก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับแลกเปลี่ยนกันนะครับช่วงนี้ก็ตอบคอมเมนต์พี่น้องได้มีเวลาจังหน่อยนะครับได้ไล่ตอบคอมเมนต์นะครับก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อที่อ่าบางเทื่อบ่าวท้าวก็ ตอบบ่ท่วงบ่ทันนะครับหรือว่าอาจสิตอบบ่เบิด นะครับบางท่านเพิ่นก็ว่าอยู่เม่นไปบ่เคยตอบจักเทื่อเพิ่นว่าเอ้า <laughs> ตอบบ่ฮอดนะครับตอบบ่ฮอดบ่ถึงก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับทุกท่านที่คอมเมนต์มาก็ย่อมต้องการคำตอบเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่าวท้าวก็ขอโทษขออภัยนะครับถ้าหากหากว่าอ่ามันตอบบ่ทัน นะครับหรือบางท่านเพิ่นคอมเมนต์มาปั๊บอยากให้บ่าวท้าวตอบโลดมันก็เป็นไปบ่ได้ครับพี่น้องเอาแล้วก็พี่น้องอ่าหลายๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเรื่อยมาเนาะทั้งแฟนคลับอยู่ทั้งต่างประเทศนะครับแล้วก็แฟนคลับอยู่ทั้งในประเทศเองนะครับในจังหวัดต่างจังหวัดนะครับก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับพี่น้องถ้าบ่มีพี่น้องก็บ่มีบ่าวท้าวในมื้อนี้นะครับซึ่งบ่าวท้าวก็บ่มีหยังมาตอบแทนนอกจากการหาแนวกินนะครับหรือว่าเอาความม่วนความซื่นหรือว่าอ่าเอา แนวกินมากินให้เจริญ <laughs> ให้พี่น้องเจริญอาหารนำเนาะอ่ามากินนำบ่ได้นะครับมามาพี่น้องมาแต่ว่ามาบ่ได้เอาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับบ่อยากจากเวลามาไรครับเบิ่งมืดแล้ว <laughs> บ่อยากไกลพี่น้องเวลานั้นผัดจองมานะครับหัวใจบ่าวท้าวว้าววิวไหววันมืออื่นนั่นจังมาพอพบหน้าประชานันกะละแมนแน่นอนพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแสบ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ